ค่ะ แม่เหมียวพามาเบิงฝรั่งเพิ่นคาดนะคะคาดแล้วเพิ่นกะหว่านพันธุ์ข้าวนี่ค่ะ เอ๊ะเฮ็ดดีดีค่ะ เวลานาเกี่ยวข้าวแม่เหมียวก็มาเบิงเพิ่นเกี่ยวข้าวแบบนี้ล่ะค่ะ เฮ็ดดีดี <laughs> ค่ำมาแลงมากะคือเฮานี่ล่ะเนาะค่ะแดดอ่อนเขาเจ้าก็จั่งมาเฮ็ดคือวิถีชีวิตชาวนาทางบ้านเฮานะคะแล้วส่วนทางพู้นก็มีนะคะ หลายๆคันอยู่ดอกเพิ่นเริ่มลงมาไถกันแล้วค่ะ เป็นส่วนของไผของมันนะคะ นี่ค่ะแล้วส่วนตรงเขียวๆนี่ เดี๋ยวเพิ่นจะมาไถนะคะเมื่อวานเพิ่นมาถามแฟนแม่เหมียวแล้วว่าปีนี้ขอเช่าต่อได้บ่เพราะว่าแม่เหมียวทำเรื่องสิสร้างบ้านให้ลูกนะคะก็เลยว่ามาอันมาปลูกโลดปีนี้ยังบ่ทันดอก เพราะว่ายังเอกสารยังอีกหลายๆอย่างอยู่ค่ะขั้นตอนของบ้านนะคะก็แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เหมียวก็ยังบ่ได้เคลียร์ พื้นที่เลยนะคะ มันก็จะแล่นไปแล่นมาอยู่แบบนี้นะคะ ค่ะตามร่องไปค่ะ ด้านหลังน่ะเป็นเป็นเม็ดข้าวเม็ดพันธุ์ข้าวนะคะ สังเกตว่าเห็นบ่เพิ่นจะหล่นลงข้างหลังนะคะหล่นลงข้างหลังแล้วเพิ่นก็จะหว่านกระจายไปนะคะ ค่ะ รอบนี้ดีไปค่ะแม่เหมียวยืนได้เพราะว่าเพิ่นถึงขั้นตอนที่ลงเม็ด รอบที่ตอนเพิ่นมาไถแล้วก็เอาขี้หมูมาโรยน่ะเหม็นออกจากบ้านก็บ่ได้ค่ะ วิถีชีวิตคนอยู่บ้านนอกก็แบบนี้อีกอีกอย่างนะคะ แต่พอพอตอนเรียนหนังสือน่ะเพิ่นบอกว่าดีเนาะพวกเธออยู่เอ่ออยู่บ้านนอกบรรยากาศดีคุณครูว่าแม่เหมียวหัวว่าซั่นดีอยู่ถ้าช่วงบ่เป็นขี้หมูแม่ว่าจั่งซี้นะคะทั้งพู้นก็กำลังไถนะคะ แม่เหมียวซูมให้เบิ่ง นี่ค่ะกำลังไถคือกันนะคะ ตรงนี้ไถแล้วก็จะคาดแล้วก็จะลงเม็ดพันธุ์ข้าวกันนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มารอลุ้นมองตรงนี้นะคะ มารอลุ้นมองแปลงนี้นะคะ ปีที่แล้วเพิ่นลงถั่วลันเตานะคะ แบบพันธุ์ขายเม็ดแล้วปีนี้เพิ่นจะลงหยังนะคะแม่เหมียวเดี๋ยวจะมาให้เบิ่งอีกต่อต่อไปค่ะ คลิปนี้แม่เหมียวกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปในเด้อจ้าแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ